ที่โปรดก่อน สมเด็จพระเจ้าพี่จักรพรรดิมหาราช บัดเพลานี้ พระคณิษฐานารี ขอถวายพระพรด้วยเพคะ
นารี ใครสั่งให้เจ้าขึ้นเฝ้าพี่ พี่เคยรับสั่งเจ้าเราไม่ใช่หรือไง ไม่มีรับสั่ง ห้ามขึ้นเฝ้า
กฎกติกา นารีจำไม่เคยลืม แต่บัดเพลานี้นารีมีเรื่องจะมากราบทูลเพคะ
มีเรื่องอะไรว่ามาแล้วก็รีบออกไปซะ
ตอนนี้ มีสตรีนางหนึ่งผู้มีใจกล้าอยากจะขอชมบุญบารมีของพระองค์ท่าน แม้แต่ความตายสตรีนางนั้นก็ไม่กลัวเพคะ
<laughs> มีสตรีนางหนึ่งอยากจะขึ้นเฝ้ากูงั้นเหรอ ถ้ามันไม่อยากตาย บอกให้มันใส่หัวไป แต่ถ้ามันอยากตายให้มันขึ้นเฝ้า ส่วนเจ้า
เจ้าพี่
รีบไปซะ
ถ้าหากเป็นคำบัญชาของเจ้าพี่ ต้องการให้หม่อมฉัน ออกไปจากพระตำหนัก หม่อมฉันขอทูลลาเพคะ
เมื่อมีสตรีอยากลองดีมหาราชก็อยากลองด้วย
สงสารองค์หญิงจัง
ว่าสตรีคนนั้นเป็นใครถึงกล้าเสี่ยงตายขนาดนี้
ใครวะ ได้ วันนี้เห็นทีต้องมีการนองเลือดขึ้นแล้วแหละ วันนี้กูสาอารมณ์ดี
คุณฤทธิ์ ผู้หญิงที่ไหนเนี่ยเต็มไปหมดเลย เออฝ่าบาท โห สวยๆนั่นเลยอะ
ราชครู
พระเจ้าค่ะ
เป็นไง
เออเออป่าพระเจ้าค่ะสวยพระเจ้าค่ะ เกือบแล้วแล้ว คนไหนคนไหนสวยคนนี้สวยเหรอชอบเหรอ เฮ้ยวันนี้ชิดดีใจด้วยนะจับใบดำได้ด้วย เออฝ่าบาทหม่อมฉันลงไป เออไม่ได้
พระราชครู
พระเจ้าค่ะ
เป็นอะไร หยุดเดี๋ยวนี้เจ้า
บัวขาวพยายามจะใช้เสน่ห์ของมารยาหญิง ยั่วยวนมหาราชในการฟ้อนรำครั้งนี้ ดูสิครับว่ากษัตริย์มหาราชจะทำอย่างไร
สวยๆทั้งนั้น พระองค์น่ะสั่งประหารชีวิตหมดแน่ เฮ้ย นั่นน่ะ
มีครับ
เคลิมเคลิม
นั่นน่ะ นั่นน่ะเราบอกไม่ชอบ ฟ้าบาท ทำอะไรพระเจ้าค่ะ เขิมใหญ่เลย
หยุด บอกให้หยุดไง อย่าอยู่เลย
จะไปไหน
บัวขาว
จะไปไหน
เฮ้ย
แกล้งทำเป็นลม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ในอ้อมกอดของมหาราช
เฮ้ยเฮ้ย
มหาราชไม่เคยถูกเนื้อต้องตัวสตรีมาก่อนนี่เป็นครั้งแรกของพระองค์
อุ้ยทำเป็นรังเกียจ ชีวิตจริงเนี่ยอยากให้เห็นจริงๆเลย
เฮ้ย จู
พระเจ้าค่ะ เป็นยังไงพระเจ้าค่ะ
มามา มามา นี่ นี่ผู้หญิง ข้าไม่เคยได้อยู่ใกล้ขนาดนี้
เป็นยังไงพระเจ้าค่ะ
ทำไมเนื้อมันนิ่มจังวะ
บาบาท
แก้มก็นิ่ม
มันก็ต้องมีส่วนแข็งมั่งล่ะ
มานี่ดิ น่าจะกูมาใกล้ดิ
พระเจ้าค่ะ เป็นยังไงพระเจ้าค่ะ
แข็งเป็นหัวปลาดุกเลย
งอนเลย
หอมด้วย หอมเหลือเกิน
กลิ่นหอมของนารี
คุณฤทธิ์
เมื่อสัมผัสร่างกายแล้วมีกลิ่น
มหาราชเปลี่ยนไป
หอมและนุ่มนวล
ว่าเกิดมาเจ้าเคย ผมนี้ไม่เคยมีรัก มาคิดหน่วง หัวใจ หนัก เกิดความรัก เครียดเคร่ง แล้วค่อยจับ ค่อยจูบ
เบาเบาเบาได้เบา
ค่อยๆลูบค่อยไหล มันเสียวซานไปถึงข้างในเกิด
นอนยิ้ม
รักสามวัย
เป็นลมนอนยิ้ม
ร้อน เร่ง จะพาเข้าห้อง ไปจุมพิษ ที่เหลือ ก็คิด เอาเอง
มหาราชกระทำในสิ่งที่พระองค์ไม่เคยทำมาก่อนเธออุ้มสตรีนางนี้เข้าสู่ห้องบรรทม นึกเอานะครับว่า
ช่วยกันทำมาหากินน้องเอ้ย
ชายหญิงอยู่ในห้องบรรทมจะเกิดอะไรขึ้น
สภาพเนี้ยมหาราชไม่ไหวหรอก สู้สุริยาไม่ได้
ทหารทุกคนแปลกใจว่ามหาราชไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน